เอาละครับ แก๊งพญายรุน โอ้ จับหางบัวบานไปแล้วครับ คุณตาถ้าภาพไม่ชัดบอกเด้อ ถ้าสมมติว่าดูอยู่แล้วภาพไม่ชัดผมจะได้เข้าด้านนี้ใหม่ นี่ครับ บัวบานมากับโมเมนะครับ <laughs> นี่ผมมีราชรถส่วนตัวเลยนะดู ครับโอ้โห จักรยาน3 ล้ออย่างเท่อะ ชุดเบี้ยวชุดเบี้ยวเจียว โอ้โห ตาลุน บัวบานมองพ่อไอ้พ่อขี่รถอะไรมาวะ โอ้อย่างรอนะฮะ
มันหล่อเนาะ
ตาสนใจซ้อนผมไหม ซ้อนท้ายไหมครับ
พอสอนดอกรถ
<laughs> ดูข้างหลังนี่ ซ้อนท้าย เน็ตดีตะกี้ชาร์จแบตจาก46ขึ้นมา 56% ก็ได้อยู่คลิปหนึ่ง 10% จะได้10 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคุณตาทองไว้ก็เดินมา หล่อๆเลยนะ มีแต่คนหล่อนะครับโดยเฉพาะคนถ่าย <laughs> เอาเล่นเอาเล่น นี่หลงตัวเองมา หนุ่มบอกโอ้หลงตัวเองมากเลย สู้หนุ่มปอกคอแดงก็ไม่ได้อะ อ้าวโมเม เดินทั่วแล้ว
กันน้องที่นั่งนะกันรอบ พูดให้แล้วพูดไว้นั่งรู้
อืม
เก็บมาครับเก็บมาห้วยห้วยห้วยเอาแค่อันเดียวพอมา
เอาคอมเมนต์หาย เนี่ย ว่าไงครับว่าไงครับ
จับ
ว่าไงครับ
นี่ครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังของพานเสือครับ
รถไหลไปแล้ว
เออ
เบื้องหลังครับตอนนี้
โอ้ดูโมเมก็เดินมาฝั่งนี้ โมเมนี่แต่ติดน้องมากนะ
น้องอย่าติดพี่ครับ
ชอบ ผู้ชายหรือเปล่า
เก็บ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บดิเก็บ
จับรถผมแล้วนั่น
เก็บไปเก็บ
เฮ้ย
เก็บไป เอฟ
โอ้โหรถ3 ล้อครับ
เอฟ เอฟเร็ว เร็ว เอ้ยโอเค
ดูจับรถพ่อครับโอ้โหดึงไว้ครับโอ้โหดึงไว้รอด้วย รอด้วยรอด้วยโอ้โหดูโอ้โหพักมือ เดี๋ยวจะไปหาอะไรให้บัวบานกินนะ โอ้ ขอครับ
ชุดเดียวแล้วบัวบานชุดเดียวแล้ว
โอ้ นี่ชุดถ้าเราใส่ชุดมาเร็ว
ดูมันไม่จะเหยียบนี่ไว้นะ
มันก็จะเบี้ยวอย่างนี้
จะดูจะปาดหน้าแล้วมัน
โอ้โหโมเมป่านหน้าครับฟิว เฮ้ยจะดึงไว้ดิบัวดึงไว้นะครับอุ้ยขี่ โอ้โหบัวบานตามพ่อเฉียครับ ดึงรถไว้นะครับไม่ให้พ่อไปก่อน เดี๋ยวคุณตาทองใบอยู่นู่นข้างหลังนู่นนะ ยกล้อเลยลูกโอ้โห
โอ้ย
แดดครับแดด
ไปไป
ไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ
กลับหลังไป
บ่ต้องดึง บัวบานดึงรถไว้ครับ เฮ้ยโมเม่ขึ้นน้ำขบวนเท่เถอะวะ
ไม่ต้องมีควานได้ครับสาวสวยของเราครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับสโลแกนของโมเมครับ
เอา
เก็บไป
บ้าน
ดันไป
เบื้องหลังครับเบื้องหลังนะครับเนี่ย
พาเบิดเยี่ยว พา
มันต้องคือกำลังใจมากๆเลยนะครับขอบคุณและขอบคุณ นะครับ
ผมไม่ได้เอามาลืม
ให้กำลังใจนะครับ
ลาดสายสอบมันลาดได้อยู่ตรงนี้ มันไม่มีเชือก
เอา
เจ็บไป
เฮ้ยดึงไว้วัวดึงไว้เฮียงนี่ ดูครับบัวบานดึงรถผมไว้นะ ไม่ให้ผมไปก่อน อุ้ยชนโมเม
โมเมมี GPS ด้วยครับนะ
ปกติเอาเชือกรัดพุงมาวันนี้ไหมเนี่ย
กินแล้วก็ถ่ายไว้ครับ ตามไม่ยากครับตามตัวไม่ยากครับโมเม ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณและขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ โอ้มือแรงมือทิพย์นี่มาเมไหม
ไม่ได้คลิป
พ่อจะได้ลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย ขบวนครับขบวนรถแห่ครับนี่
เมมาจับ นับกันเยอะสิได้ก็ปัดกินแล้วจะได้
บ้านเร็วๆเลยบ้าน
ไปเลยก็ได้เจอไปเลย
เร็วมา
เร็วๆหน่อยคุณตารุนไล่แล้ว
มา เฮ้ย แบนบอมาไม่มา เฮ้ย
ไปทางฝุ่นไปทำไมเนี่ย
ไอ้ที่รับชาโดพี่ไอ chiang มือนี่ตั้งใจสร้างเส้นชาโดเฉพาะเลย
ไอ้หนุ่มเอวลอยครับ
ยัง เสือเดินเร็วๆหน่อยเขาร
โอ้
อพระเอก
เขารอเรารอพระเอกครับรอพระเอกลุนฮะ
รอพระเอกรอพระเอก
พระเอกลุนลีลามากครับ พา
พาไปนี่
พระเอกนี่ลีลาครับออกกำลังกายปอดอยู่
ก็ปลินเขาเหรอ
เอาเป็นว่า ถ้าไปถึงตรงนู้นนะครับ ถ้ามันไม่มีเสียงอ่ะ คือผมปิดเสียงเด้อ เดี๋ยวไปดูเพลงใหญ่ก่อน เพลงใหญ่ ว่าที่เพลงใหญ่ในอนาคตนะ ตามลำดับนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เสื้อเขียวผมนะ ผมกำลังขี่ราชรถมาดูครับ เขารอบัวบานแล้วก็รอคุณตาทองใบ เอ้ยไม่ใช่รอบัวบานสิต้องบอกว่ารอคุณตาทองใบนะครับ ดูครับดูครับไปครับ เดี๋ยวไปหาชุดแดงก่อนสปีดไปแล้วโอ้โหฟิวโอ้โหรถ3 ล้อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห บัวบานพุ่งลอยมาแล้ว อย่าอันนี้นะลูกเอ้ยใจเย็นลูก โอ้โหได้ติ๊บเลยแต่เช้าแล้วโอ้โห บัวบาน โอ้โห เพลงใหญ่เราได้ติ๊บตั้งแต่เช้าเลยครับ เฮ้ยโมเมโยโย โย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  โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ อะโฉ เอา ทำไมเขารอคุณตาล่ะเอาสางมิซัมนี่บ่ อยู่ข้างใน อ๋อช้างอยู่ข้างในวัดนะฮะ เราจะไปดูกันนะครับโรงอ้าว คุณไอ้เบื้องล่าง เดือดยังน้ำเดือดยัง น้ำ ถ่ายให้ยัง โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  เอียก เอียก
แต่ช่วงนี้อยู่ใน
โอ้ย
บรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับ
สุดยอดเลย
คณะกรรมการผู้จัดนั้นอยากให้ภาพออกมาได้สวยงามนะครับ
โอ้โห
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ว่าไงลูก ช้างเยอะลูกไม่ต้องห่วง
คณะควานช้างนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
มีช้างเยอะมากเลยนะครับ
ที่คณะกรรมการได้จัด ระเบียบไว้นะครับ ก็อยากให้ คณะกฐินที่เดินทางมานะครับ
ฮะ
สามารถขึ้นไปรอ
บ่หูเลยว่ะ
ตรงที่เราจะเตรียมไว้ที่จะให้ขึ้นช้างนะครับ
คันว่า
ที่จะให้ขึ้นช้างนะครับ
เดี๋ยวผมขอเตรียมงานแป๊บหนึ่งนะครับ คันว่าไม่เห็นกะ
ขึ้นได้